ไปสุโขทัยดีกว่าคุณผู้ชมที่สุโขทัยบ้านใคร
ค่ะ
อ๋อบ้านพ่อผมเอง
คะ <laughs> จะพาไปร้านลาบหรือว่าร้านลู่ร้านหนึ่งคือเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านชื่อดังระดับตำนานนะคะก็คือร้านป้าแจ๋ว
อืม
ขายตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ของผมอะไรครับเนี่ย <chuckles>
สู่รุ่นคนไม่ใช่ ขายตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูกตำนานความอร่อย70
อ๋อ
ปีคุณต้องไปถามคุณพ่อคุณแล้วนะเผื่อจะเคยใช่ไหมคะปัจจุบันนะคะขายอยู่ที่บ้านเลขที่103ตรงสี่แยกไฟแดงวัดสว่างอารมณ์กลางเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะจ๊ะ
อืม ครับ
รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์คุณต้องไปถามคุณพ่อนะว่าเคยเห็นหรือเปล่าร้านเนี้ยเพราะร้านตำนานมากๆคือเป็น
เออ ผมไม่แน่ใจจริงๆ เพราะถ้าขายมานาน70ปีผมว่าคุณพ่อผมน่าจะรู้จักอยู่มั้ง
ใช่ เป็นร้านลาบที่ไม่เหมือนใครคือทั้งน้ำพริกลาบที่มันหอมเครื่องเทศมันจะเป็นลาบแบบทางเหนือคุณนึกออกไหม
อืม อ๋อเออๆใช่ๆๆอืม
แล้วก็มีเนื้อหมูรวมถึงเครื่องในที่คัดสรรอย่างดีผ่านการปรุงคลุกเคล้าเป็นเอกลักษณ์หอมน้ำมะนาวสดๆด้วยนะคะ
เออ
ลาบเนี่ยราคาเริ่มที่ห่อละ50 บาทแล้วก็นอกจากลาบแล้วเมื่อกี้คุณเห็นนี่ไหม
อะไร
ยำแหนมสด
โอ้โฮ
โอ้โฮ นี่น่ากินม
น้ำลายไหล
เอ
าก
เลยยำแหนมสดแล้วก็ยังมีหมูสวรรค์เป็นเอกลักษณ์ของร้านป้าแจ๋วดิฉันน้ำลายไหลกลืนแป๊บหนึ่ง
อเนาะ เออ เฮ้ยนี่
เอือก
ทางสุโขทัยเขาจะอย่างงี้นะเวลาเขาให้ลูกค้า
ค่ะ
ลาบอะ เป็นห่ออย่างเงี้ยกับ
ค่ะ
ใบตองเลยนะแล้วลักษณะเนี่ยมันจะเหมือนแบบอารมณ์แบบมีพริกเผานิดๆอะอารมณ์ประมาณนั้นอะเอออะไรเอออารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะผมไม่แน่ใจพริกเผาหรือพริกขั่วแต่มันจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะ
พริกขั่ว พริกขั่วประมาณนั้น ใช่ ค่ะมันเหมือนเป็นละพริกลาบอ่ะเขาเรียกว่ามันเป็นพริกลาบน้ำพริกลาบของเขานะคะป้าแจ๋วคุณเป็นคนสุโขทัยปะเนี่ยทำไมดิฉันรู้
เออๆๆประมาณนั้นน่ะ อืม เคย เคยไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ลาบเขาจะไม่เหมือนกับลาบทางอีสานเสียทีเดียวอะจะเป็นลาบที่มีความเป็นเอกลักษณ์เออ
อ๋อ มันเป็นลาบทางเหนือมันเป็นลาบของทางเหนือเข้าใจเนาะ
เออเข้าใจเนาะแล้วกันแล้วกัน
เอาคุณผู้ชมเข้าใจคุณชนะเนาะป้าแจ๋วนะคะเจ้าของร้านบอกว่าสืบทอดความอร่อยจากรุ่นคุณพ่อก็คือซึ่งเป็นตำรวจนะคะหรือว่าชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าหมู่สวอง
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็ขายมาตั้งแต่อายุ11จนปัจจุบันเนี่ยคุณป้าอายุ81แล้วนะป้าแจ๋วยังแข็งแรงนี่เห็นไหมคล่องแคล่วใครอยากลิ้มลองความอร่อยนะคะมาอุดหนุนป้าแจ๋วกันได้รับรองว่าอร่อยติดอกติดใจแน่นอนค่ะ
ว้าว